สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องดารารักนิรันดร์เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ องค์หญิงแต่งตัวอย่างสวยงามเพื่อรอพบหลิวฝูอีด้วยความหวังเต็มเปี่ยม แต่กลับต้องผิดหวังเมื่อได้ยินคำปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย หลิวฝูอีเล่าให้ฟังถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมู่เหยา ย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่ตระกูลมู่ถูกสังหารจนสิ้น มู่เหยาพาน้องชายที่ยังเด็กออกเดินทางตามหาปีศาจย้วนหนีพร้อมกับกำจัดปีศาจทุกรูปแบบ นางเป็นหญิงสาวที่เข้มแข็ง ไม่เคยเผยความอ่อนแอให้ใครเห็น แต่มีครั้งหนึ่ง หลิวฝูอีบาดเจ็บหนักจนสลบไป เขาได้ยินมู่เหยาพร่ำพรรณนาระบายความในใจอยู่ข้างเตียงของเขาทุกวัน จากเหตุการณ์นั้นทำให้หลิวฝูอีเข้าใจว่ามู่เหยาเองก็เป็นหญิงที่อ่อนแอเช่นกัน ตั้งแต่นั้นมาเขาจึงตั้งปณิธานว่าจะปกป้องนางไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และนางคือรักแท้ของเขา องค์หญิงถามเขา หากวันนั้นนางลงจากรถม้าไปหาเขา ระหว่างเราจะเปลี่ยนไปหรือไม่ หลิวฟูอีตอบว่าเขาชอบมู่เหยาเพียงคนเดียว ในอนาคต องค์หญิงจะต้องเจอคนที่เหมาะสมกว่าเขาแน่นอน หรูอี้มามาได้บอกกับท่านโหเป็นการส่วนตัวว่า สาเหตุที่นางเอกแต่งงานกับเขานั้น เป็นเพราะกำไลไม้ที่นางสวมอยู่ กำไลนี้เป็นของนางปีศาจที่เขากิเลน ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้พ่อของท่านโหประสบเคราะห์ร้าย นางหวังว่าท่านโหจะกำจัดกำไลนี้ทิ้งเสีย ท่านโหไม่เชื่อคำพูดในทันที แต่เมื่อคิดย้อนไปถึงพฤติกรรมของนางเอกก่อนและหลังสวมกำไล เขาก็เริ่มรู้สึกเสียใจ นางเอกได้ยินจากสาวใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่พ่อท่านโหเสียชีวิต หลังจากที่กลับมาจากการท่องเที่ยวอย่างไร้จุดหมาย จู่ๆเขาก็กลายเป็นคนซึมเศร้า นอนป่วยติดเตียงตลอดเวลา และสุดท้ายก็เสียชีวิต ด้วยน้ำมือของเด็กชายวัย7 ขวบที่มีผ้าคาดผมแปลกๆ เด็กคนนั้นดุดันราวกับสัตว์ป่า และได้ข่าวว่ามาจากเขากิเลน นางเอกอดคิดไม่ได้ว่าเด็กคนนั้นอาจเป็นพระเอก เพื่อสืบหาตัวตนของพระเอก นางเอกกำลังจะออกเดินทาง แต่ถูกกำไลไม้ควบคุมความคิด ทำให้นางเปลี่ยนใจมุ่งเน้นที่การเตรียมพิธีแต่งงานแทน ขณะนั้นสาวใช้กำลังเปลี่ยนชุดเจ้าสาวให้นางเอก เมื่อถึงขั้นตอนการเปลี่ยนกำไล นางเอกกลับยืนกรานว่าไม่เปลี่ยน เพราะเห็นว่ามันเป็นของแทนใจ ท่านโหรีบมาหาด้วยความกังวลว่านางเอกจะเปลี่ยนกำไล เมื่อเขาพบว่านางเอกยังคงสวมกำไลไม้อยู่ เขารู้สึกซาบซึ้งในใจ คำพูดที่นางบอกว่านางรักและเข้าใจเขา แต่ก็ไม่อยากหลอกลวงนางต่อไป จึงตัดสินใจถอดกำไลไม้ออก เมื่อกำไลถูกถอดออก ภาพในหัวของนางเอกเต็มไปด้วยความทรงจำเกี่ยวกับพระเอก ท่านโหรู้สึกผิดหวัง เขาคิดว่านางเอกอาจรักเขาจริงๆ แต่เมื่อเห็นนางจากไปโดยไม่ลังเล หลังถอดกำไล เขาก็ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ที่นางไม่เคยเห็นเสน่ห์ของเขาเลยแม้แต่น้อย นางเอกรีบกลับไปที่โรงเตี๊ยม แต่ไม่พบร่องรอยของมู่เหยาและพระเอก เมื่อถามเจ้าของโรงเตี๊ยม ก็ได้ความว่าทั้งสามคนได้ออกไปแล้ว เหลือเพียงห้องของนางเอกเท่านั้น เมื่อนางเอกกลับห้องของตัวเอง นางพบว่าภายในห้องถูกตกแต่งด้วยดอกไม้และชิงช้า นางจึงเข้าใจว่าเซอร์ไพรส์ที่ชุยชุยพูดถึงนั้น คือสิ่งที่พระเอกจะเตรียมไว้ให้นาง นางเอกจึงเศร้าและเสียใจ สัมผัสสิ่งของในห้องด้วยน้ำตาที่ไหลพลั่งพลู ขณะนั้นนางเอกก็ได้ยินเสียงกระดิ่งลมที่นางชอบ และเห็นเงาของพระเอก เขาปรากฏตัวขึ้น นางเอกถามด้วยความสงสัย เขาจากไปแล้วมิใช่หรือ ความจริงแล้วในวันนี้ ชุยชุยรีบนำจดหมายและกังหันไม้ไผ่ที่นางเอกฝากไว้ส่งให้พระเอก เมื่อพระเอกเปิดอ่านก็พบว่าจดหมายจากนางเอกที่เขียนถึงพ่อ แต่เนื้อหาในจดหมายกลับบอกว่านางแต่งงานกับเขา และกังหันไม้ไผ่ยังสลักคำว่าจือชีไว้ด้วย ตอนนั้นเองพระเอกถึงได้ตระหนักว่านางเอกชอบเขา เขาดีใจมากจนวิ่งกลับมาที่โรงเตี๊ยม และได้พบนางที่กำลังร้องไห้อยู่ในห้อง เมื่อนางเอกพบว่าไม่ใช่ภาพลวงตา นางก็กอดพระเอกไว้แน่นด้วยความดีใจ อีกด้านหนึ่ง ลู่จิวถามท่านโหว่าจะยกเลิกงานแต่งหรือไม่ เขาพยักหน้าอย่างเงียบๆ ด้านองค์หญิงที่ผิดหวังก็ร้องไห้หนักมาก ขณะเดียวกัน มู่เหยาก็เข้ามาขอความช่วยเหลือจากนาง ขุนนางสวรรค์กัวก็ได้มาพบท่านโห ขอให้เขาช่วยมู่เหยาในการกำจัดปีศาจ ส่วนเจ้าไทเฟยก็ฝันเห็นเพ่ยอวี่อีกครั้ง ฝันว่าถูกขังอยู่ในบ้านและถูกเผาทั้งเป็น เมื่อสะดุ้งตื่นก็ได้รับข่าวร้ายอีกครั้งว่า องค์หญิงได้ใส่ชุดแดงไปที่วิหารซิงซาน และยังพูดจาแปลกๆ ว่านางควรไปตั้งแต่เมื่อ15 ปีก่อน เจ้าไทเฟยตื่นตระหนก ไม่รู้ควรทำอย่างไรต่อไปดี ขุนนางสวรรค์กัวและเหล่านักจับปีศาจร่วมกันตั้งค่ายกลบนยอดเขา เพื่อช่วยมู่เหยาในการปราบปีศาจ มู่เหยาเตรียมใจว่าจะสู้เพียงลำพัง แต่ไม่คาดคิดว่าหลิวฝูอีและพระเอกรวมถึงทุกคนจะมาร่วมต่อสู้ด้วยกัน มู่เหยาดีใจจนโผเข้ากอดหลิวฝูอีอย่างอบอุ่น เจ้าไทเฟยเปิดเผยความผิดบาปในอดีต ย้อนกลับไป 15 ปีก่อน เมื่อครั้งที่นางลงทุนมหาศาลในการสร้างวิหารซิงซ่าน เพื่อตอบสนองคำขอของเถาอิง ทุกอย่างเกือบจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เพียงแค่รอให้บุตรชายได้ขึ้นเป็นไท่จื่อเท่านั้น แต่เถาอิงกลับบอกว่านี่ยังเป็นเพียงครึ่งทาง จำเป็นต้องมีเทพีประกอบพิธีที่มีดวงชะตาตรงกับองค์หญิงตวนหยาง เพื่อย้ายพลังบุญและอายุยืนไปให้แก่อ๋องเจ็ด เมื่อสำเร็จอ๋องเจ็ดจะได้ขึ้นเป็นไท่จื่อแน่นอน จ้าวไท่เฟยลังเล แต่เถาอิงเตือนนางถึงความแค้นของฮองเฮาที่มีต่อนาง หากฮองเฮาสามารถผลักดันให้บุตรชายได้ขึ้นเป็นไท่จื่อ ตระกูลจ้าวและอ๋องเจ็ดจะไร้ซึ่งอนาคต จ้าวไท่เฟยรู้ดีว่าหากลูกสาวเป็นเทพีจะพบแต่ความทุกข์ยากตลอดชีวิต แต่เพื่ออำนาจของตระกูลจ้าว นางจึงตัดสินใจสังเวยลูกสาว เมื่อจ้าวไท่เฟยกลับถึงตำหนัก นางเห็นองค์หญิงเล่นอยู่ด้วยความไร้เดียงสา องค์หญิงเห็นมารดาร้องไห้ จึงปลอบใจและยินดีจะเป็นเทพีเพื่อให้แม่มีความสุข ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน เพ่ยอวิ๋นเข้ามารายงานด้วยท่าทางร้อนรนว่า องค์หญิงได้เตรียมตัวพร้อมและเข้าไปยังวิหารซิงซ่านแล้ว จ้าวไท่เฟยจึงรีบนำกำลังพลมาช่วยเหลือลูกสาว แต่ในขณะที่องค์หญิงกำลังจะเข้าพิธี องค์หญิงกลับกล่าวว่าพิธีนี้ควรเสร็จตั้งแต่15 ปีก่อน ท่านโหที่อยู่ข้างๆไม่แสดงท่าทีใดๆ และไม่สนใจคำร้องขอของจ้าวไท่เฟย ทันใดนั้นเถาอิงก็ปรากฏตัว จ้าวไท่เฟยพยายามใช้ดาบฟันเขา แต่กลับพบว่าเป็นเพียงหุ่นไม้ และหุ่นนั้นก็กลายเป็นปีศาจฝันร้าย ขณะนั้นเองสาวใช้คนหนึ่งบอกปีศาจให้สังเกตดูรอบๆว่ามีผู้ใดตกใจกลัวหรือไม่ ปีศาจเพิ่งรู้ว่าทุกคนในที่แห่งนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาที่มู่เหยาสร้างขึ้น ส่วนสาวใช้แท้จริงแล้วคือมู่เหยาที่ปลอมตัวมา ปีศาจฝันร้ายกล่าวว่าอาคมของเขาได้ก่อตัวขึ้นและจะไม่มีใครสามารถทำลายได้ แต่ในชั่วพริบตาทุกคนก็ถูกดึงเข้าสู่โลกในฝันที่เต็มไปด้วยทัศนียภาพของเขากิเลน มันคือความฝันของจ้าวไท่เฟย ที่นั่นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแบกจ้าวไท่เฟยในวัยสาวเข้ามา นางกำลังจะใช้ยันทำลายเขากิเลนให้ราบคาบเพื่อสังหารปีศาจทั้งหมด นักพรตของหอดูดาวหลวงและนักจับปีศาจเริ่มทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านโหไม่เข้าใจว่าทำไมจ้าวไท่เฟยถึงต้องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ปีศาจทั้งหมด จ้าวไท่เฟยโกหกว่าเพื่อปกป้องประชาชน แต่ในขณะนั้นภาพสะท้อนในกระจกกลับฉายให้เห็นความทรงจำในวัยเด็กของท่านโห เขาเคยร้องไห้เพราะบิดาป่วยหนัก เจ้าชิงฮ่วนบิดาของเขาถามจ้าวไท่เฟยว่าคนรักของเขาคือใครกันแน่ เขาเคยรักคนคนหนึ่งใช่ไหม แต่จ้าวไท่เฟยกลับไม่บอกชื่อหญิงที่น้องชายรัก จ้าวชิงฮวนตรอมใจจนเสียชีวิต มู่เหยาและพรรคพวกเปิดเผยว่าจ้าวไท่เฟยทำลายหมู่บ้านของคนรักของน้องชาย เพราะกลัวว่าจะกระทบต่อการขึ้นครองบัลลังก์ของตระกูลจ้าว แม้นางจะร่ายคาถาให้ลืมความรัก แต่น้องชายก็ยังเสียชีวิตเพราะความทุกข์ ฝันร้ายกลับมายังวิหารซิงซ่าน เด็กหญิงคนหนึ่งที่มีดวงชะตาเหมือนกับองค์หญิงได้ถูกนำมาแทนตำแหน่งเทพี จ้าวไท่เฟยถามเด็กหญิงว่าเต็มใจเป็นเทพีหรือไม่ เด็กหญิงกล่าวว่านางยินดี เพราะการเป็นเทพีจะช่วยรักษาอาการป่วยของพี่สาว และยังขอบคุณจ้าวไท่เฟยที่เลือกนาง องค์หญิงตวนหยางเห็นของเล่นในมือเด็กหญิงคนนั้นที่เหมือนของเพ่ยอวิ๋นพกติดตัวตลอดบอกว่าเป็นของน้องสาวชื่อเพ่ยอวี่ จึงนึกถึงอดีต ทำให้นางสงสัยว่ามารดาเคยคิดจะสังเวยนางใช่หรือไม่ จ้าวไท่เฟยพยายามอธิบายความรักที่นางมีต่อลูกสาว แต่จู่ๆวิหารซิงซ่านก็ถูกไฟไหม้เป็นเถ้าถ่าน วิญญาณพยาบาทล้อมรอบจ้าวไท่เฟย นางแก้ตัวว่าไฟไหม้เป็นอุบัติเหตุ มู่เหยาตรวจสอบพบว่าจริงๆแล้วเถาอิงเคยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับลูกสาวบนเขากิเลน แต่ลูกสาวของเขาตายเพราะภูเขาถล่ม และตุ๊กตาไม้ที่เปื้อนเลือดก็เป็นของลูกสาวเขา เถาอิงจึงร่วมมือกับปีศาจใช้ฝันร้ายเพื่อแก้แค้นจ้าวไท่เฟยที่ปกปิดความผิดพลาดของตนเองเรื่อยมา ในขณะนั้นขุนนางสวรรค์กัวและนักจับปีศาจรู้ดีว่าทางเดียวที่จะออกจากฝันร้ายนี้ได้คือจ้าวไท่เฟยต้องยอมรับความผิด แต่นางกลับไม่คิดว่าตนทำผิดแม้แต่น้อย จนกระทั่งองค์หญิงถูกวิญญาณพยาบาทฆ่าตายต่อหน้า จ้าวไท่เฟยจึงยอมรับบาปที่นางทำไว้ ทั้งการฆ่าชาวบ้านและการสังเวยผู้บริสุทธิ์ทั้งหลาย หลิวฝูอีจึงจัดการปลดปล่อยวิญญาณพยาบาทเหล่านั้น ขณะเดียวกันท่านโหกับองค์หญิงก็กลับกลายเป็นพระเอกและนางเอก จ้าวไท่เฟยเพิ่งรู้ว่าตัวเองถูกหลอก และด้วยความสำนึกผิดของนาง พวกเขาจึงสามารถฝ่าฟันออกมาจากฝันร้ายได้สำเร็จ แต่ปีศาจฝันร้ายที่โกรธแค้นกลับเปิดใช้ค่ายกลอีกครั้งหวังจะทำลายพวกเขาทุกคน